ทูปั่นงานให้เป็นภาพ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนแบตเตอรี่ของเครื่องคิดเลขกันครับ ตัวเนี้ยเป็นสองระบบก็จริง แต่ว่าแบตเตอรี่หมด ทางด้านฝาหลังอาจจะมีสกรู เรามาถอดสกรูกันก่อนนะ โอเค ถอดสกรูออกมาได้แล้ว เปิดออกดูเลย แบตเตอรี่อันเก่า แบตเตอรี่ตัวใหม่มาแล้วครับ รุ่นนี้จะเป็นขนาด LR44 นะ ใส่เข้าไปเลย แบบเนี้ย และแล้วก็เสร็จพิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่เรียบร้อย ติดตามรับชมทูปั่นงานให้เป็นภาพได้ทุกวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ